สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับรถบ้านราคาหลักหมื่นนะคะ วันนี้แม่ค้ามีรถบ้านราคาหลักหมื่นนะคะ มานำเสนอให้ทุกคนได้ดูได้ชมได้ตัดสินใจเลือกซื้อกันอีกแล้วนะคะ นี่นะคะคันนี้เลยนะคะเป็น Toyota Soluna วีออส เครื่อง หนึ่งจุดห้า วี วี ที ไอ นะคะ เป็นปี สองพันห้า เป็นเกียร์ออโต้นะคะคันนี้เครื่องดีมากนะคะ ไม่ไอไม่ดันไม่ควันไม่เคกนะคะ เกียร์ออโต้เขาลื่นๆ smooth นะคะ ไม่มีกระตุกไม่มีกระชากนะคะ ช่วงล่างก็ยืดสุดไม่ดังนะคะคันนี้ขับไกลได้เลยนะคะแม่ค้าใช้ทุกวันนะคะ นี่นะคะ สีรอบคันก็จะประมาณนี้เลยนะคะ สีสวยนะคะ นี่นะคะ เล่มพรบอ่าเล่มเอกสารชุดโอนครบนะคะพรบภาษีไม่ขาดนะคะ นี่นะคะ ซื้อไปโอนได้เลยนะคะ เรารับประกันการโอนให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะรถคันนี้ได้เดิมนะคะ ไม่มีประวัติพลิกคว่ำหรือชนหนักนะคะ กระจกรอบคันเป็นของโตโยต้าเดิมอยู่เลยนะคะ นี่นะคะสนใจก็ลองโทรมาสอบถามรายละเอียดกันดูก่อนได้นะคะ ใครที่กำลังมองหารถราคาหลักหมื่นไว้ใช้นะคะ เราแนะนำคันนี้เลยนะคะ สนใจก็ลองเข้ามาดูมาชมได้หรือเข้ามาทดลองขับดูก่อนได้นะคะ หรือไม่แน่ใจก็ค่ะโทรไปสอบถามรายละเอียดกันก่อนได้นะคะ ที่ ศูนย์ หก สอง สาม แปด สาม เก้า ศูนย์ สอง แปด นะคะ รถคันนี้จอดอยู่ที่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองนะคะ อยู่ใกล้บ้านหลวงปู่ทิมเลยนะคะ สอบถามเส้นทางก็โทรมาสอบถามกันได้นะคะ ใครอยากเข้ามาทดลองขับนะคะ นี่นะคะต้นเกจช่วงล่างอ่าดีมากนะคะ แล้วก็ภายในก็สวยนะคะแอร์เย็นนะคะคันนี้แอร์เย็นมากนะคะ นี่นะคะคอนโซลไม่มีแตกหักเลยนะคะ เกียร์ออโต้เข้านุ่มๆ เข้าลื่นนะคะ เพลงมีฟังแอร์เย็นเบาะไม่เบาะไม่ขาดนะคะ นี่นะคะ ภายในสวยนะคะ ขับไกลได้เลยเล่มเอกสารชุดโอนครบนะคะ สนใจก็ลองโทรเข้ามาสอบถามกันได้เลยจ้า